วันนี้เราก็จะมาอ่าน Q&A ทุกคนนะ มันจะไม่เหมือนสมัยก่อนนะครับ ที่ผมแคปรูปแล้วก็มาพากย์ใน KineMaster คือเข้าใจไหมเสียงใน KineMaster ผมมาเต็ม เยอะด้วย มาที่คอมเมนต์แรก Q&A พี่อายุเท่าไหร่ อายุ 13 ครับ เรียนอยู่ที่มอะไร ปีนี้ขึ้นม.3 นะครับ มีพี่น้องกี่คน 2 คนครับ มีน้องผม 1 คนแล้วก็ผม 1 คน มีแฟนยังมีแล้วครับ มีตังค์ให้ยืมไหมสัก 300อ่ะ ไม่มี ขนาดเจ้าหนี้ก่อนยังไม่ได้คืนเลย ใครเป็นแรงบันดาลใจ ให้ทำ YouTube แรงบันดาลใจในการทำ YouTube ก็แล้วด้วย SSO ครับผมนะจากช่อง SSO อ่านแล้วไม่ต้องพูดละ อ่านละโอเค นี่ทัศน์ชอบกินอะไร ไข่เจียว เกลียดใครที่สุด ตอนนี้ก็ไม่มีนะ เบื่อ โอเค ไม่ยุ่งเราจะไม่เขียนเอคุณคือใครและผมคือ คุณคือใคร ผมคือแฟนของคุณ แล้วผมคือใคร ผมคือแฟน คุณคือแฟนของ ผม ใครคือใคร ทุกคนก็คือเพื่อนรักของผมไงครับ จบป่ะ <laughs> งงงดีงงดี